It's my life.
สวัสดีค่ะ ม่อนเซลฟอร์ดค่ะ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดสาขาพระประแดงค่ะ วันนี้นะคะม่อนยืนอยู่กับเจ้านะคะ กระบะแคปยกสูงนะคะ รุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นั่นเองค่ะ ซึ่งเรียกได้ว่านะคะเป็นรุ่นที่ขายดีติดอันดับต้นๆของประเทศนั่นเองค่ะ เดี๋ยวม่อนจะพาท่านผู้ชมนะคะทุกท่านมาชมว่าวันนี้เราแปลงรุ่นนี้อะไรไปบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มจากทางด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะนะคะ ค่ะ เริ่มจากทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นั่นเองค่ะ ก็กระจังหน้าด้านหน้านะคะ ก็จะมีขนาดกว้างแล้วก็ใหญ่นะคะ พร้อมกับตัวหนังสือ F O R D Ford นะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าต้องการเป็นสีไหนนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกันชนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวไฟตัว C นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็รุ่นนี้ก็จัดเต็มเป็นพิเศษค่ะ ก็จะมีในส่วนของไฟหน้ามัดแต่งนะคะ ยกชุดเลยนั่นเองค่ะ ก็ประกอบไปด้วยนะคะไฟ daylight นะคะ แล้วก็เป็นตัวไฟสามขีดสีส้มมัดแต่งนะคะ พร้อมกับลูกแก้วนะคะ แล้วก็วงแหวนนั่นเองค่ะ ส่วนทางด้านบนนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของสกู๊ปนะคะ ทรงฟิตนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าเลือกเป็นตัวม้านะคะ สีดำเงานะคะ ส่วนตัวสกู๊ปก็เป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับดำด้านนั่นเองค่ะ ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ตัวตาไฟเราก็ครอบเป็นตัว ตาไฟเข้าไปค่ะนะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาชมทางด้านข้างนะคะ ในส่วนของตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ก็จะมีคิ้วซุ้มล้อประกอบไปด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้ก็มีในส่วนของตัวแม็กยางนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวแม็กลายวาเปอร์นะคะ ตัวยางก็จะเป็นยางมอนสเตอร์นั่นเองค่ะ เป็นยาง เอ ที นะคะ ด้านข้างนะคะ ลูกค้าก็ request ในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ส่วนของสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าก็สามารถเลือกลายสติกเกอร์ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะ ทางด้านบนค่ะก็จะมีในส่วนของตัวราวหลังคานะคะ เพิ่มความสวยงามนะคะ ตัวนี้เข้าไปแล้วก็มีในส่วนของตัวคิ้วกันสาดนั่นเองค่ะ ก็เพิ่มความสวยงามเข้าไปนะคะ ก็มีครอบเบ้ารองมือจับนะคะ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ส่วนทางด้านหลังนะคะ ก็มีในส่วนของครอบตาไฟนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็ request เป็นตัวกันชนท้ายเหล็กนะคะ ก็เน้นใช้งานได้จริงนะคะ แล้วก็เพิ่มในเรื่องของอาระบบความปลอดภัยแล้วก็ความแข็งแรงนั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือออกรถเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ก็จะได้ชุดแต่งเต็มสวยๆแบบนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะคะ สนใจเดี๋ยวม่อนจะทิ้งลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรไว้ในทางด้านใต้คลิปแล้วก็หลังคลิปนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะม่อนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
A minha amiga Fran desce com o dedinho na boca, louca, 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 louca.
Com dedinho na boca, louca, louca.